เปลี่ยนบรรยากาศมาชมกิจกรรมของสังคมคนโฆษณากันบ้างดีกว่าครับกับมหากรรมโฆษณาภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือ Ad f เฟส2012ซึ่งประเทศไทยได้รับโอกาสในการจัดงานทุกๆปีจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยสวัสดีค่ะอุบนะคะจากพี เดร e โอแมนเนตกรุ๊ปบอาร์ควัวไค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่งานแอดเฟสค่ะที่โรงแรมรอยัลคลิปัทยาค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันเลยดีกว่าค่ะค่ะก่อนที่เราจะเข้าชมงานแอดเฟสนี้ได้นะคะเราก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากมาปีหน้าก็เข้าไปดูรายละเอียดกันไนดะ้ที่ในเว็บไซต์ w w ็ a แอ f e s t c o m ก่อนเลยค่ะ แล้วนะคะแล้วก็ได้ไป้ายของคอแล้วก็มีรูปหน้าเราด้วยค่ะ <M edia> เราก็อยู่ในงานแอดเฟสกันแล้วนะคะโดยงานนี้นะคะก็เป็นงานมหกรกมโฆษณานะคะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยะคะ่ะโดยงานในครั้งนี้นะคะเขาก็ได้รวบรวมเหล่าคีชิฟ แล้วก็ชิ้นง,งานที่แบบว่าเด่นๆจากทั่วเอเชียเนี่ยมาอยู่กันที่นี่เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแผนที่งานกันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่โฟนนี้ค่ะ Production Hut n d k n o w l e d g e เก็ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนของโปรโมชั่นฮัทละค่ะก็มีหลายๆโปรโมชั่นเทานะคะเข้ามาเปิดบูธดูเพราะว่าวันนี้นะคะมีครีเอทีฟจากทั่วทั้งเอเชียมาเลยเขาก็มาช่วยๆกันโชว์ชวผลงานกันให้ดูค่ะแล้วเราก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าบูธของคนไทยนะคะเดี๋ยวโพสแหวคอค่า่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะชาวต่างชาติให้ความสนใจยังไงบ้างเอ่ยก็มีมาเรื่อยๆค่ะแต่อาจจะน้อยกว่าเมื่อวานมีผลงานอะไรบ้างคะก็มีหลายอย่างค่ะทั้งโฆษณาทั้งไทรและต่างปัะเทศนะคะแล้วก็หนังด้วยค่ะ๋ออยงี้มีภาพยนตรถ่ายนี่ดูเลยนะขอบคุณค่ะพาว่าคนต่างประเทศนี่เขาก็เห็นความสามารถของคนไทยเขาก็เลยมาใช้จะโพสแกล้งนอกของคนไทยกันเต็มเลย มายุดอยู่ตรงหน้าฮอล์ค่ะภายในฮอล์นี้นะคะจะมีงานสัมมนา,าโดยเขาได้เชิญเกสต์สปคเกอร,อร์จากต่างประเทศนะคะมาให้ความรู้กันในวันนี้นะคะ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณเรียวชิมิสึนะคะคุณรามเมสสิิยาค่ะและโดยเฉพาะนะคะคุณบล็อบกินเบอร์ค่ะผู้บุกเบิกวงการโฆษณาอยู่ในวงการโฆษณาเนี้ยมาสกว่า30ปีแล้วะคะ่ะและอีกทางนะคะเขายังกวาดรางวัลในด้านของดิจิตอลเอเจนซี่เนี่ยมานับไม่ถ้วนเลยเข้าไปชมข้างในรีกัค่ะ is all about uh, sharing, learning, and uh, getting connected. The theme of FS is made in Asia because this festival is created in Asia, by Asia, for Asia. When we initiated the festival 15 years ago, the region is still kind of uh, developing its uh, creativity. We hope we have played a part to contribute to the Elevation of the creative standard of our region. I mean, today, if you, you know, hear some of the jury presidents said that uh, many of the work out of this region are actually world class. The theme of this EFF is fast forward. You know, what this means is that we feel that. Because of today's technology, because of the environment changing, in terms of the marketing and communication environment, we don't get ourselves left behind. And particularly sometimes we find that even some of the clients are ahead of us. So we, we believe we have a lot to catch up. Uh, so that's why we need to fast forward ourselves. Yeah. So basically the and FS uh, comprises of uh, two things. Uh, the award judging, the award presentation. Then it's three days uh, you know, uh, of uh, seminar full of speaker session. So basically these are two, two components. As I said in the beginning, those who come here uh, within these three days will be exposed to the best uh, of creativity in the Asia-Pacific region from traditional media, uh, marketing communication to non-traditional. Uh, they have been uh, they'll be exposed to 3 days of uh, learning uh, from different uh, aspects and they will have a lot of opportunity to get to know more to get connected back with the f old friends getting to know new friends and networking and i think that is the the, uh, the spirit of the festival of course you know being in Pattaya, you know the sun, the sea, people uh, can let their hair down, kick their shoes off, I'm more relaxed. You know, because we, in this industry, uh, we all work very hard you know, during the you know, regular time. พี่ตุ๋ยค้หลายคนสงสัยค่ะเรื่องของคะแนนผิวนะคะของวัสลีเนี่ยว่าเขาวัดกันยังไงคะง่ายๆใช่กระจกสองดูเรี่วรอยตามคอเลยจริงๆแล้วเรื่องของความกระจ่ายใส่ละคะ C ลิกแค่เทียบกันดูว่าสีผิวเท่ากันไห อนี่ตัวยอคะได้กี่คะแนนแล้วคะขอเวลาไปเตรียมผิวให้สวยเต็ม10ด้วย10คุณประโยชน์จากวาสลีนเฮลที่ไวท์เพอร์เฟกก่อนนะอยากจะวัดคะแนนผิวนักแล้วก็นี่คลิกนี่เลยนะจ๊ะเพื่อผิวสวยเต็ม10บวาสลีนเฮลที่ไวท์เพอร์เฟ ชมบรรยากาศในงาน a d f เฟส2012กันสักครู่ครับหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศและการทำงานด้านโปรดักชันในช่วงแรกของมหกรรมโฆษณาภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือ a d f เฟส2012ไปแล้วตอนนี้เราพร้อมที่จะพาไปดูผลงานที่ผ่านเข้ารอบงานไหนจะเด็ดงานไหนจะถูกใจคุณผู้ชมบ้างนั้นไปติดตามได้ใน Get Out t h e ช่วงที่2ครับ กรรมการคะ่ะที่มาตัดสินงานของงานแอนเฟส2012ปีนี้นะคะเห็นชื่อแล้วแต่และคนนี่ดังๆเก่งๆทังๆ้งนั้นเลยมาจากทุกมุมโลกเลยะคะ่ะเรามาดูของคนไทยกันดีกว่าคนนี้เป็นหัวหน้ากรรมการตัดสินในสาขาของทีมโรตัสค่ะคุณกรองคะ่ะเป็นทีมของ Y&R Thailand นี่เอง คนไทยเข้าเยอะอยู่เหมือนกันนีเป็นผลงานของ c e a t i v e j u i c Bangkok มีผ้าน,นะคะมีของ Rio b u r n e t Group t h a i l a n ดด้วย,วยแล้วเรานะคะต้องมาดูผลงานเอาดอ์กันดีกว่าะคะ่ะสำหรับผลงานประกวดของทางด้านเอาดอ์นะคะเขาแบ่ง ถึง2 6สาขาเลยคะ่ะไม่ว่าจะเป็นสาขาบิวบอร์ดที่เราเห็นตามทางด่วนเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแอมเบียนส์ซื่อมีไมซืมม่อแปลกๆแ,แล้วก็มีอิเล็ก,กทรอนิกส์โปสเตอร์ด้วยอแล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโซเชียลอินเกจเมนต์เกี่ยวกับแบงค์คาเฟเรน,นเนี่ยทำอะไรได้มากมายหลายอย่างจริงแต่ว่าใครจะได้รางวัลน,นะคะก็ต้องติดตามผลในคืนนี้แหละคะ่ะ ของคนไทยแล้วค่ะมีจากเดดหรือออเวนเด u กกุ๊บเทลล์นี่เองนี่เป็นผลงานของสินค้าแคนนอนนะคะของ c o ร์เปอเรเลยเขาบอกว่าปีที่แล้วคนไทยเนี่ยเพิ่งผ่านประสบการณ์น้ำท่วมต่างคนก็ต่างแบบประสบภัยกันแต่ว่าก็ไม่คลว่าคนไทยเนี่ยรักกันเพิ่งพาใส่กันดีแค่ไหนสำหรับผลงานชิ้นนี้เนี่ยเขาก็ได้รวบรวมเอา ถินทรายที่แบบว่าเอามาป้องกันน้ำท่วมจริงๆนี่แหละเอามารวบรวมมา250ถุงแล้วก็เอาทรายเนี่ยมาทำเป็นบิลบอร์ดแสดงถึงภาพแต่ละภาพที่คนไทยแต่ละคนช่วยเหลือซึงกันและกันค่ะ สื่อสิ่งพิมพ์กันบ้างนะคะโอ้โหตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ยี่สบสองถึงยี่สบสองสาขาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหมวด bread of c o n f e c t i o n a l l y and snack bread of s a l e r y f o o d s and seasoning ค่ะต้องลองดูนะคะว่าจะมีงานอะไรที่คุณคุณตากันอยู่บ้าง แต่ละตัวเนี่ยต้องใช้เวลาทําความเะจายจมากมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยภาพแต่ละภาพเนี่ยไม่ได้มีแบบมีเสียงมาอธิบายมีเสียงมาประกอบหรือเอฟเฟกมาให้เราเข้าใจอย่างตัวนี้แปลกใจมากเลยว่าทําไมตัวนี้ถึงกลับหัวพอคิดไปคิดมาว่าสงสัยมันเบานั่นเองค่ะต้องใช้เวลาแอบคิดนิดนึงแลเนี่ย วิชันค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงหมวดของไดรกกันก่อนเลยดีกว่าเขาบอกว่าหมวดของแดรกเนี่ยนะเ mm hmm. ทสิต้องสร้างสารรค์งานมาก,มาก mm hmm. ๆเพราะว่าม mm hmm. ันเป็นสื่อที่สามารถที่จะส่งตรงไปยังผู้บริโภคโดยตรงเลยค่ะโอ้ mm hmm. oh. มาดูผลงานชิ้นนี้กันมั่งเคฟรี free, ค่ะสงสัยคงไหมถึงว่าแบบอยากได้หุ่นสวยๆแบบนี้ยหยิบไปเลยแจกฟรี ของหมวดของโปรโมกันแล้วนะคะเมื่อกี้แอบเห็นผลงานชิ้นหนึ่งใกล้ๆตรงนี้เองเป็นของครูค่ะชื่อแคมเปญว่า The o r g a n s t o r y e s นเกี่ยวกับการบร,ริจาคอวัยวะอย่างนี้ค่ะว่าจะทำยังไงลงลงให้คนมาช่วยกรรยันบร,ริจาคอวัยวะทีนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนแบบว่าเออเป็นเหมือนสครับเจอรูปหวัวใจมาฟังว่าหัวใจพูดอะไรอะไรอย่างนี โครงการนี้เขาบอกว่า create คนที่มาบริจาคได้ถึง35%เลยนะคะภายใน2เดือน นี้นะคะก็เป็นส่วนของฮอลอ A2 แล้วก็ฮอลอ A3 ค่ะเรามาดูฮอล2กันก่อนก็คือเป็นส่วนของภาพยนตร์โฆษณาค่ะที่เข้ารอบของงานแอดเฟสในปีนี้ค่ะแบ่งเป็นฟิล์มโรตัรรวมทั้งเรียลิโอโรตัสด้วยค่ะแล้วก็ฟิล์มคาร์ฟโรตัสแล้วก็นิวเด r เตอร์โรตัสส่วนอีกฮอหนึ่งนะคะฮอล3สเนี่ยก็จะเป็นรวบรวมหนังสั้นค่ะซึ่งจะฉายตลอดทั้งวันให้ทั้งผู้ที่เข้าร่วมงานได้ชม ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะค่ะแล้วก็ถึงเวลานะคะประกาศรางวัลกันแล้วค่ะใครผู้ชมคนไหนรุ้นว่าผลงานชิ้นไหนจะได้รางวัลในแอดเฟสครั้งนี้นะคะต้องตามกุ๊ปเข้าไปชมในงานครั้งนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมเดินทัวร์ทั้งงานแอนเฟลแล้วได้เห็นหมวดหมู่ของ้งซ้าขาโฆษณาว่าโอ้ยมีเยอะแยะมากมายเลยมีทั้งผลงานที่โดดเด่นจนเข้าตากรรมการตั้งหลายชิ้นงานนะคะสำหรับงานแอนเฟลคราวหน้าค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะติดตามรายละเอียดกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอุ้ขอลาไปก่อนคะ่ะสวัสดีค่ะ ที่ผ่านมาทั้งหมดก็คือผลงานของคนที่ได้รับโอกาสดีๆและใช้โอกาสนี้อย่างคุ้มค่าจนก่อเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ว่าใครก็อยากจะนำเอาไปเป็นแบบอย่างนั่นเองและก่อนจะจากกันไปในวันนี้เราขอทิ้งท้ายไอเดียด้วยคลิปวิดีโอแนะนำา o o o l l p p l y y ที่มีซิมโบลิกค,ความบันเทิงหลายอย่างถูกรวบรวมไว้ในกระเป๋าเพียงใบเดียวการสื่อในครั้งนี้จะทำออกมาได้อย่างสร้างสรรค์นขนาดไหนต้องติดตามชมกัน ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียเด็ดๆใหม่ๆก็เข้ามาได้ที่หน้าแฟนเพจ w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  a c e b o o k o o m s o a s h i n d i e g อ t i d e ส s สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ Google on laptop Play you song can It's instantly available on your phone. Put a book down on your phone. And pick up right where you left off on your e-reader. You can start a movie on your small screen. On your flat screen monitor, and if you buy a game on your desktop, it will get to your tablet before you do. No cables, no syncing, no storage costs. Just pure entertainment, anywhere you want it to be. Because it's all simply here.